สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในช่องขอบคุณชีวิตนะคะ มา พบกันอีกเนาะกับนุชค่ะทุกคน ก็ทุกคนจะเห็นเนาะช่วงที่ผ่านมานุชจะมีไฟเนาะมีไฟในการที่แบบ พาทุกคนเนาะได้ปลุกการตื่นรู้ให้ทุกคนได้เข้าใจ ตอนนี้ว่ามันเกิดอะไรแล้วเราควรจะ <coughs> ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบ้างเนาะ <laughs> แต่จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะตั้งแต่เมื่อวานแล้วรู้สึกว่า ไฟ มันจะเรียกว่าไฟลดก็ไม่ใช่นะทุกคนมันเป็นอารมณ์แบบ รู้สึกว่ามันกลับเข้ามาในตัวเองมากขึ้นน่ะ เออ กลับมาที่ตัวเองมากขึ้นเหมือนให้เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการที่กลับมาดูแลตัวเอง เออ ตัวเองมากขึ้นเกี่ยวกับการใช้พวก ธรรมชาติบำบัดหรือสมุนไพร <laughs> หรือสมุนไพรในการดูแลตัวเองเนาะเพราะว่าเพราะว่าเออช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ที่นุชแบบว่ากลับมาแบบว่าเข้มข้นกับตัวเองเนาะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราแบบลดอะไรที่มันเป็นแบบเคมี เอออะไรที่เป็นเคมีกับตัวเองเยอะมากเนาะในเรื่องของผิวหน้าผิวพรรณเนาะจากเมื่อก่อนเราจะเน้นพวกการใช้ครีมหรือสิ่งต่างๆอย่างนี้ไม่ได้ใช้เลยแทบจะไม่ได้ใช้ต้องบอกเลยเนาะส่วนใหญ่จะเป็นเน้นเป็นในเรื่องของพวกน้ำมันเออน้ำมันธรรมชาติในการใช้กับพวกผิวเออต่างๆเนาะ เออตอนนี้นั่นแหละทุกคน แล้วช่วงนี้รู้สึกว่าสองวันมาเนี้ยเออมันมีแบบสิ่งให้เราแบบไปเรียนรู้เกี่ยวกับพวกนี้เนาะเออแต่ก็ไม่รู้ยังไงต่อทุกคน <laughs> ก็คิดว่าคือในความรู้สึกเนาะก็คิดว่าจะนำเกี่ยวกับพวกนี้แหละพวก เออเรามาทางสายพลังงานอยู่แล้วเนาะเพราะอะไรเพราะเราจะเน้นในเรื่องของความเป็นธรรมชาติมากขึ้นเนาะก็เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปเนาะทุกคนเดี๋ยวเผื่อนุชจะไปดูไปศึกษาอะไรเนาะเกี่ยวกับพวกสมุนไพรที่นำมาปรับใช้กับตัวเองเนาะเออเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีมาต่อ <laughs> มาต่อกันมาทุกคนเนาะก็สองวันแล้วเนาะที่นุชมาแบ่งปันกับทุกคนในเรื่องของว่าเฮ้ยเรารู้ไหมว่าเราทุกคนมาจากไหนหรือหรือว่าเรามาทำอะไรกันบนโลกใบนี้เนาะถ้าเกิดทุกคนได้ฟังย้อนหลังไปสองวันที่ผ่านมาเนาะ สิ่งเหล่านี้คือ พอรู้แล้วพอรู้สองอย่างนี้แล้วแล้วไงต่อ <laughs> เออมันก็จะมีคำถามต่อว่าแล้วไงต่อล่ะเออคืออย่างน้อยนะสิ่งที่นุชจะบอกทุกคนว่าในวันที่เรารู้ว่าเราแท้จริงแล้วเราเป็นใครอ่ะ คือนุชอยากให้ทุกคนเนาะเลือกเอาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเองมาปรับใช้อย่างเช่นอ่ะถ้าเรารู้ว่าเราเป็นจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แล้วอะไรรู้ไหมทุกคน เออเพราะฉะนั้นน่ะ ในความศักดิ์สิทธิ์อ่ะทุกคนนึกภาพออกเวลาที่เราคิดว่าเฮ้ยเราศักดิ์สิทธิ์อ่ะ คนศักดิ์สิทธิ์เขาเป็นแบบไหนเขาทำยังไง <laughs> คนศักดิ์สิทธิ์เออเมื่อเรารู้ว่าเราศักดิ์สิทธิ์อ่ะสิ่งที่เราคิดพูดทำอ่ะเออมันก็ควรเป็นการกระทำที่ดีใช่ไหมเพราะคนศักดิ์สิทธิ์เขาจะทำในสิ่งที่ดีเนี่ยให้เราดึงในส่วนเหล่านี้ออกมาอืม เออถ้าเกิดคิดว่าเราเป็นคนศักดิ์สิทธิ์เราจะเป็นแบบไหนเออ คิดดีพูดดีทำดีเป็นความรักความสุขความเบิกบานอยู่ในเชิงบวกในด้านดีเนี่ยมันจะขับเคลื่อนเราไปในทิศทางที่ดีอ่ะ แล้ววันนี้โอเคเรารู้แล้วเฮ้ยเรามาบนโลกนี้นะเว้ยเรา เออเรากำลังมาแบบมาฝึกฝนมาเล่นเกมอะไรบางอย่างที่มันมีอะไรควบคุมเราอยู่เออพออย่างเงี้ยจากที่อะไรมันเหมือนกันเป็นเป็นเครื่องเตือนสติทุกคนเข้าใจปะ เฮ้ยพอเรารู้แบบนี้เอาประโยชน์มาใช้สิเฮ้ยเป็นเครื่องเตือนสตินะเว้ย เออเราอย่าแบบว่าเราอย่าหลงเออเราอย่าหลงอ๋อทุกอย่างมันเป็นการควบคุมใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดสิ่งนี้มันไม่ดีเราก็อย่าไปทำเออทำตรงกันข้ามทำในสิ่งที่ดี มันง่ายๆเลยทุกคนไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะเออมันจะเป็น จริงหรือไม่จริงก็ตามอ่ะแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่นุชเคยบอกทุกคนว่า เฮ้ยจงเลือกจงเลือกเชื่อในสิ่งที่มันยกระดับชีวิตเราเพราะฉะนั้นหาข้อดีในทุกสิ่งไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะดีหรือไม่ดีก็ตาม เอาข้อดีมาเอาข้อดีแล้วมาปรับใช้กับตัวเองทุกคนว่าเกิดประโยชน์ไหมพอรู้ว่าฉันเป็นคนแบบศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแล้วโอ้ย เป็นไงฟูปะล่ะเออแล้วคนศักดิ์สิทธิ์มันต้องเป็นแบบไหนล่ะทำแบบไหนล่ะเออ แต่ที่มันมากกว่านั้นคือทุกคน พอเราเข้าใจอ่ะมันจะมีมันก็จะมีต่อไงว่าเฮ้ยแล้วเราจะเอ่อยิ่งคืนความศักดิ์สิทธิ์เราได้ยังไงเออกุญแจที่มันจะไขสู่ความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองยิ่งขึ้นคืออะไร นั่นคือการเป็นความรักทุกคน เพราะจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณของเราคือความรักและแสงสว่างเป็นความรักเนาะรักบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นความรักคือกุญแจไขในทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะทุกคนเนาะอืม เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องมีจิตใจที่เป็นความรักรักต่อตัวเองรักในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นยอมรับ ตัวเองในไม่ว่าจะเป็นด้านมืดหรือหรือแบบด้านไม่ดียอมรับตัวเองให้ได้เออโอบกอดด้วยความรักกับตัวเองอืมรักตัวเองก่อน <laughs> รักตัวเองได้รักตัวเองเป็นเนาะความรักที่เรามีนี่แหละเดี๋ยวมันจะค่อยๆเผื่อแผ่ เออเริ่มรักคนอื่นเป็นเออ พร้อมที่จะส่งออกหรือส่งต่อให้กับคนอื่นได้เนาะเหมือนในวันที่นุชยังรักตัวเองไม่เป็น นุชก็ไม่พร้อมส่งต่อให้ใครค่ะทุกคนแต่ในวันที่นุชเรียนรู้ที่จะเอ้ยเริ่มรักตัวเองเป็นว่ะเออเราก็เลยเข้าใจว่า เออความรักตรงเนี้ยมันก็เผื่อแผ่เออมันก็เริ่มเผื่อแผ่คนอื่นได้ทุกคนอืม เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้เนาะสิ่งที่นุชเน้นย้ำไม่ยาวก็คือ ให้เลือก นำไม่ว่าเออไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือว่าอะไรก็ตามแหละหรือว่าวันนี้คุณเจออะไรก็ตามทั้งขาวทั้งดำในชีวิตอะ ทุกอย่างอะทุกคน ที่เกิดขึ้นอะมันดีเสมอแล้วมาเพื่อเราเสมอ แค่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะเรียนรู้กับสิ่งเหล่านั้นทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านั้นสิ่งใดที่เอามาเป็นประโยชน์กับเราได้นำมาปรับใช้เออแบบที่นุชยกตัวอย่างให้ทุกคนฟัง แล้วสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องเป็นความรักให้ได้เมื่อเป็นความรักกลับเข้ามาข้างในตัวเองอะค่ะ เราจะเชื่อมโยงกับตัวตนภายในที่เป็นทุก เขาเรียกว่าอะไรอะ คือมีทุกองค์ความรู้หรือสิ่งที่เราอยากรู้อยู่ข้างในตัวเองเนาะแค่เราอะยังเข้าไม่ถึงแต่ในวันที่เราเริ่มค่อยๆฝึกฝนตัวเองกลับเข้ามาข้างในตัวเองฟังเสียงภายในตัวเองอะค่ะเดี๋ยวเราจะได้ไกด์นำทางเนาะซึ่งซึ่งนุชก็ได้ไกด์นำทาง เอ่อเรียกว่ามาเป็นปิ๊งแวบมาเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยทำนู้นทำนี้สิคือบางครั้งสิ่งที่นุชมาถ่ายทอดมาแบ่งปันกับทุกคนน่ะก็จะมาจากข้างในแหละเพราะนุชไม่ได้มีแผนว่านุชจะพูดหรืออะไรสิ่งใดเนาะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมาจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้ด้วยแล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากแบ่งปันเรื่องนี้อยากส่งต่อเรื่องนี้ เออเพราะฉะนั้น กลับมาเป็นความรักเออความรักรักต่อตัวเองเนาะเริ่มรักจากตัวเองก่อนเนาะกลับเข้ามาฟังเสียงภายในตัวเอง เขาเรียกว่าเหมือนกลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนข้างในตัวเองเนาะเพื่อ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วไงทุกคนแต่ว่าเออมันยังไม่เหนียวแน่นไงทุกคนเพราะฉะนั้นจะต้องกลับมาเป็นความรักรักในตัวเองให้ได้ก่อน แล้วเราจะกลับมาเชื่อมโยงความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองที่มันเข้มข้นขึ้นเออทุกคนก็ประมาณนี้นะคะขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน กลับมาที่ตัวเอง เรียนรู้ชีวิตในทุกวัน เพราะในแต่ละวันเราจะเจอ เรื่องราวอะไรให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตขึ้นทุกวันเนาะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ